ลมเย็นเยียบพัดวูบเดียว ผมขนลุกชันทั้งตัว ทั้งที่เมื่อกี้ยังร้อนอบอ้าวอยู่เลย ประตูกุฏิหลังเก่าของวัดโสมนัสมันแง้มอยู่ ทั้งที่ผมจำได้ว่าปิดสนิทตอนเข้ามา ข้างในมืดสนิท กลิ่นดอกไม้ขาวมะลิซ้อนหรืออะไรสักอย่าง โชยมาแรงจนแสบจมูก ผมไม่ชอบกลิ่นนี้เลย มันทำให้ผมเวียนหัวเหมือนจะอาเจียน ใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ ผมถามออกไป แต่เสียงมันสั่นจนแทบไม่ได้ยิน เงียบ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด เสียงหัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ผมตัดสินใจก้าวเข้าไปช้าๆ แสงจากด้านนอกส่องเข้ามานิดหน่อย พอให้เห็นรางๆ ผมมองไปที่กระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง กระจกเก่าๆ ที่มีรอยร้าวเต็มไปหมด ผมเดินเข้าไปใกล้ ยืนอยู่หน้ากระจก ภาพที่สะท้อนกลับมา มันไม่ใช่ผม หน้าในกระจกเบี้ยว บิดเบี้ยว เหมือนคนกำลังทรมาน ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากสั่นระริก เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง มึง โกหก เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากในกระจก ผมถอยหลังกรูด ชนเข้ากับโต๊ะไม้เก่า ขาแทบจะพันกัน ผมไม่เข้าใจ ผมโกหกอะไร กลิ่นดอกไม้ขาวรุนแรงขึ้นจนผมหายใจแทบไม่ออก ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังบีบคอผมอยู่ ผมเงยหน้าขึ้นมองกระจกอีกครั้ง ภาพในกระจกยังคงเป็นใบหน้าบิดเบี้ยวเดิม แต่มันค่อยๆยิ้ม ยิ้มอย่างน่ากลัว มึง รู้ดี เสียงกระซิบดังขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมหันหลังวิ่งออกจากกุฏิไม่คิดชีวิต วิ่งออกมาโดยไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งผมชนเข้ากับใครบางคน ผมเงยหน้าขึ้นมอง เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ใบหน้าของท่านเหมือนกับใบหน้าในกระจกไม่มีผิด ท่านยิ้ม กลิ่นดอกไม้ขาวคลุ้มไปทั่ว